โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่เกม Roblox นะครับ Map Tower Defense Simulator นะครับผม โอเคครับ อันนี้เป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับผม EP ที่ 2 ผมก็ลงมาแล้ว อุ้ย ตัวมันสูงยังอะ เกมไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า Let's go โอเคครับ ก็เริ่มแล้วนะครับ เกมแรกผมก็ วางทหารไว้ตรงนี้นะ เป็นพล sniper นะครับผม ไปบนสุดของเขาเรียกว่าอะไรแทงน้ำ ก็คือผมเล่นเป็นโหมด normal นะครับผม ก็ระดับปานกลางเนาะ easy ก็คือมันน่าจะง่ายเกินไปนะครับผม สำหรับผมนะ ก็คือผมไปซื้อตัวใหม่มาเยอะนะอันนี้ก็คือ Hunter นะครับหรือว่านักล่า อันนี้ก็เป็นฟาร์มนะครับผม ฟาร์มคือมันจะช่วยให้เราแบบ เงินขึ้นทุก wave อะครับเราดูนะผมวางให้ดู ปั๊บ เห็นไหมครับ50 บาท แล้วก็อัพก็ไปเรื่อยไปเรื่อยนะครับผม ส่วน Hunter เป็น ตัวที่ยิง แรงมากนะครับแล้วยิงเร็ว คือผมแทบไม่ได้ใช้ไอ้ ทหารแล้วนะ ใช้เป็น Hunter แทน ตอนนี้ ผมต้อง ทำฟาร์มนะช่วงแรกเราต้อง ฟาร์มเงินให้เยอะที่สุดนะครับผม เท่าที่เราจะทำได้เนาะ เพื่อนทหารเราแค่ตัวเดียวก็พอนะครับ พอให้มันแค่แบบ ผ่าน wave ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรา next wave เลยเนาะ ไปเลย เนี่ยเห็นไหมครับเงินก็จะเด้งเด้งมาเรื่อยๆเงี้ย อัพไปเรื่อยเงินจะขึ้นไปเรื่อยขึ้นไปเรื่อย นะครับ เดี๋ยวผมวางฐานให้ดูนะตัวนี้เก่งเก่งมาก มาตรงนี้แล้วกัน ยังอัพไม่ได้นะครับ ดูดิแค่เริ่มมาตีแค่2.5 วิเองนะครับได้ไปถึง4เลย คือโคตรแรงอัพ200เห็นไหมครับมันตีแค่1วิ ตีเป็น2วิก็ได้อะ นั่นแหละ1.8 วินะครับผม เดี๋ยวผมอัพไปนะครับแล้วก็ ทำฟาร์มต่อ ช่วงแรกก็ไม่ได้ แบบอันนี้นะครับ อะไรเยอะเนาะ มันเป็นช่วงการฟาร์มเงินนะครับ ก็คือฟาร์มมันจะวางได้แค่8อันนะครับผม มันจะตันนะมันไม่สามารถซื้อได้แล้วเพราะว่ามัน คิดว่าทางแอดมินเขาน่าจะทำให้แบบ มันไม่โกงเกินไปนะครับเงินมันไม่เฟ้อเกินไปเนาะ ผมวางเรื่อยๆก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาอัพทีเดียว เอานะ นี่เท่าไหร่ละ6 7 7เลยนะครับอีกอันหนึ่งนะ โอเคครับ8ครบแล้วนะครับ ดูนะถ้าผมวางอย่างหนึ่งนะ ไม่มันจะไม่ได้ครับ เพราะมันบอกว่า can you only p x farms โอเคนะ มันบอกว่าในแค่8อันนะครับผม แต่ผมไล่อัพเลยนะ ตอนนี้ พอมีเงินอยู่บ้างนะครับผม ส่วนทหารก็ปล่อยไปงี้ก่อนแล้วกัน ยังไงมัน2ตัวผมคิดว่ามันไหวอยู่แล้วนะครับ ไปรอเก็บเงินก่อน เก็บเล็กผสมน้อย เก็บหอมรอมริบ <coughs> เว็บ8เว็บอะไรมันก็ไม่ค่อยแบบเก่งเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมคิดว่าเราเดี๋ยวข้ามไปเว็บที่มันแบบสูงๆหรือผมมาอัปเดตอะไรอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ตัดไปก่อนแล้วกัน ตัวล่องหนมาแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นเว็บที่ 13 แล้วนะครับ ก็คือ normal นะครับ จะมีทั้งหมด 40 เว็บนะครับผม เดี๋ยวผมซื้อตัวระเบิดเอาไว้ตรงนี้นะ อัพไปแล้วขั้นหนึ่ง อัพอีก เดี๋ยวเราไปทำฟาร์มกันต่อนะ โอ้ย ปีอะไรนี่โอเคครับ ตอนนี้ก็ นี่ก็เป็นบอสนะครับ ถ้าเป็นในโหมดปกตินะครับ มันก็จะเป็นบอสเนาะ แต่อันนี้มันเหมือนเป็นลูกกระจอกอะครับ โหมด easy มันจะเป็นตัวเหมือนบอสนะครับ แต่ใน normal เป็นแบบมันลูกกระจอกอะครับผม ดูนะ damage มันโคตรแรงเลยนะเห็นไหม ดู มันไม่ใช่เล่นๆนะนี่ตัวนี้ มันโหดนะ แต่ผมว่าเขาสร้าง map มาดีนะ ดูดิเห็นไหมนะ ใส่ใจรายละเอียดอะไรเยอะแยะมากมาย เห็นไหมเห็นไหม คือเขาสร้าง map มาดีมากนะครับ map สวยมากเลย เฮ้ย ตัวนี้มันเหมือนจะหลุดว่ะ อันนี้เป็นตัวแยกร่างนะครับผม หลุดว่ะ หลุดจริง เฮ้ย คนดูมันหลุดจริงว่ะ เฮ้ย เหลือ 70นะครับผม โอ้โห คือมันหลุดจริง โอเค แต่ผมต้องรีบเสริมกำลังแล้วนะครับผม ตอนนี้มันติดเล่นไม่ได้ละ เดี๋ยวผมเสริมถึงเยอะนี่ ยิง โอ้โห บอสนะ ผมคิดว่าจะถึงตอนนั้นเราจะคลิปเลยดีกว่าตอนนี้ เพราะว่าน่าจะชิวๆอยู่ละ อัพเลยนะครับผมตอนนี้ ก็ข้างหลังเราเอาแน่นๆหน่อยเนาะ ดูดิมันยิงถึงแล้วนี่ เอาผมวางเงี้ย เอาก็คือมันยิงไวกว่า sniper ที่อยู่บนหัวนี้นะครับ แต่ damage ดู damage สุดท้ายนะ ก็คือ 32 ใช่ไหมครับ ระยะอาจจะไม่ได้ไกลมาก เนี่ยดู damage สุดท้ายของไอ้ตัวนี้นะ คือ 35 คือห่างกันนิดเดียวจริงๆนะครับผม ไม่เยอะนะ ผมคิดว่าตัวนี้น่าจะดีกว่าด้วยซ้ำ ดีกว่าด้วยซ้ำ เพราะว่ามันยิงไวกว่านะครับผม แต่มันก็ไม่ห่างกันมากนี่ก็แค่2วิ2วิครึ่งนะครับผมอันนี้ก็แค่1วิครึ่ง ก็ไม่น่าเกลียดทั้ง2ตัวนะครับ แล้วก็ระเบิดที่ผมเอาตัวระเบิดมาใช่ไหมครับก็คือมันทำ damage เป็น วงกว้าง นะครับผมระเบิดวงกว้างก็คือ ผมจำไม่ได้มันคือ A A I D A O I หรืออะไรสักอย่างนะผมจำไม่ได้ละ <coughs> แต่มันตัด damage ได้หลายตัวนะผมเลยชอบตัววางระเบิดนะครับผม damage ก็ไม่ได้ เบานะครับแรงอยู่ตีก็เร็วด้วยนะครับตอนนี้ คือข้างหลังเราก็ต้องแน่นนะครับ คือบอสอะมันหลุดมาได้อยู่แล้วนะสำหรับผม มองว่าอย่างนั้น ให้ดูดิแค่นี้มันก็เยอะแล้วนะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ดูเลือดพันกว่า1,600 1,600อะไรก็จะยิงตายนะครับ มันไม่ใช่แบบ เนี่ยแหละครับมันเดินติดกันอย่างเงี้ยใช่ไหมผมถึงมองว่าตัวระเบิดเนี่ยมันสำคัญนะครับผม Speedy นะครับบอสเป็นบอสที่วิ่งไวนะครับผม รูปสายฟ้าต้องเอาตายไปละ ไอ้พวกนี้เป็น เบอร์อะไรเบอร์เกอร์อะไรไม่ใช่ <laughs> เบอร์เกอร์อะไรอะเป็นไอ้นี่ เบรกเกอร์ปะประมาณนั้นนะครับผม เบอร์เกอร์โคตรหิวเลย ตัวนี้ก็คือมัน random ตัวออกมาได้นะครับเป็น mastery นะครับ summoner นะครับผมเป็นนัก summon นะ ช่วงนี้จะคือช่วงเก็บเงินของเรานะครับ40,000ละตอนนี้ เดี๋ยวเราน่าจะ wave ต่อไปนะครับมันน่าจะมาแล้วนะเดี๋ยวเราเคลียร์พวกนี้ก่อนนะพวกวิ่งไวเนี่ยมันน่ากลัวอยู่นะผมมองว่าไอตัวเสียงพูที่มันแยกล่างครับผม ที่มันเรายิงตายมันจะยิงไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยครับผม เหมือนตัวโคนอะเนาะใช่ไหม ไอพวกเบเกอร์เนี่ยไอตัวเนี้ย โอเคนะครับ wave ต่อไปนี่แหละนะผมบอกเลยว่าของจริงใช่ไหมมันมา wave นี้ป่ะผมจำไม่ได้ น่าจะ wave นี้นะหรือ1,800แล้ววิ่งไวด้วยนะตัวนี้ก็ยิงนี่มาแล้วนะครับตัวนี้เลยเป็น Mountain Titan นะครับผม Mountain Titan ดูที่โคตรเท่อะเย้ เหมือนนักรบอะไรอย่างงี้เนาะ นักรบหินอะไรมานะครับหินลาวา เท่จัด แล้ว 3,500 นะเยอะนะ แล้วมาเยอะเลยนะแล้วมัน wave ต่อไปมันก็ยังจะมากันอีกนะครับผม มาพร้อมบอสอะแล้วแบบอย่างยากจัดการอย่างยากครับผม ดู ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่เลือดมันก็ไหลเป็นน้ำอยู่นะเพราะโดน มันยิงนะครับผม ตอนเล็ก wave แล้วไม่ทันนะครับมัน ผมว่าตอนนี้เราต้องขายละ ปุ๊บเงินเข้ามาปุ๊บเราขายเลย นี่คือ wave สุดท้ายแล้วนะครับผม wave สุดท้ายแล้วเราก็ขายไปเลย เราตุนเงิน นี่มาแล้วนะครับผม Mountain Boss ดูดิ นี่คือมัน stun นะ แต่มันไม่ถึงนะครับผม ผมวางไว้ไกลไกลเกินนะเอาเราแหลกด้วย คือ พื้นที่ผมจะเต็มนะง่ายๆเลย พื้นที่โน้ตบุ๊กนะครับจะเต็ม ถ้าใครใจดีก็ donate ได้นะครับผมลิงก์ก็ ด้านล่างนะครับผม นี่คือมันปาไฟ stun เป็นวงที่มันปาไปนะครับผมแล้วมันกระทืบเท้าเนี่ย มันจะ stun รอบๆที่มันเป็นรัศมี ของที่มันกระทืบไปนะครับ เห็นไหมมันปาปุ๊บ stun แค่3ตัวไหมครับ เห็นไหมครับแต่ถ้ามันกระทืบนะมันจะแบบมานี้ปุ๊บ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 ถึงนี้เลย เลือด 70,000นะครับผมเยอะมากนะ 60,000 ละ ผมลืมวางตัวเดี๋ยวจะแพ้ไปนะก็ดู เกมนี้เราต้องชนะเนาะเมื่อ EP ที่แล้วเราก็แพ้นะครับใช่ไหมผมจำไม่ผิดนะ <coughs> เดี๋ยวผมคิดว่าเราควรจะวาง sniper สักตัวหนึ่ง สองตัวเลยเป็นไง ก็อันนี้ ผมมองว่าตัวที่มันระยะไม่ถึงเราควรขายนะเพราะว่าแบบ เปลืองสล็อตนะเราเอามาตัวมาเสริมดีกว่านะครับผม ว่า damage วงกว้างอ่ะมันควรพอละตอนนี้เราควรทำ damage pure ๆนะครับผม ยังยิงอยู่โอ้ยเอ้า มันถึงยังตรงเนี้ย เดี๋ยวมันนี่ก็ไม่ถึงละ ไม่ถึงแล้วนะผมเราอัพเลยยังไงกระทืบมัน stun โอ้โห คือมันค่อนข้างที่จะเสียเวลาเลยนะครับ เอาตรงๆ ผมขายก่อนนะ ไปซื้อทหารก่อน เราเพย์เกี้ยวเหรอดีแล้ว 20,000 มันจะถึงแล้วเด็ โอ้โห เหมือนอีก10,000เนี่ยนิดเดียว ทันไหม เฮ้ย โอ้โหไม่ทันนะครับผม เรียบร้อย EP นี้เราก็แพ้อีกแล้วนะครับเพราะมัน ด่านยากด้วยแหละคนดู ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเร็วกว่านี้นะครับผม บ๊ายบายครับเจอกัน